สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาดูแคทลียานะคะ ควีนสิริกิติ์ค่ะ นี่ค่ะบานอีกแล้วนะคะ เลี้ยงก็ใส่ปุ๋ยกล้วยไม้นะคะ รดน้ำทุกวันนะคะ เพราะกล้วยไม้เนี่ยต้องรดน้ำทุกวัน แสงแดดก็ มุงสแลมให้อันนี้ค่ะ แสงแดดก็ต้องลำไรลำไรนะคะ อย่าอย่าแดดร้อนมาก แล้วก็ รดน้ำใส่ปุ๋ย ออกดอกทั้งปีอะค่ะ อันนี้แคทลียาควีนสิริกิติ์นะคะ แคทควีนค่ะ เขาออกช่อหนึ่งเนี่ยเขาออกสองดอกนะ แต่อีกดอกหนึ่งอะ อีกดอกหนึ่งอะ ไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีสีขาวเหลืองม่วง สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้ ที่ออกดอกทนแล้วก็นานนะคะ สวยด้วย อุ้ย นี่ค่ะก็แทงออกนะคะ อีกดอกหนึ่งจริงๆเขาจะออกสองดอกคู่ ก็เผอิญมันเสียไปดอกหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย สมัยก่อนนี่ หายากนะเดี๋ยวนี้ แต่ที่นี่มีแคทขาว แคทควีนนะคะ แคทม่วง แคทพวง แล้วก็แคทเหลืองปากแดงนะคะ นี่ดอกนี้นี่ก็กำลังแทง นี่ค่ะ จะออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงกล้วยไม้ก็ ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะรดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ย นะคะ ก็ เขาก็จะออกดอกให้เราชมทั้งปีนะคะ อันนี้ พี่สาวว่าคุณป้าค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบกล้วยไม้มาก เขาก็ดูแลของเขา <laughs> รดรดทุกวันนะคะ ไม่ให้ขาดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวออกดอกก็จะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาชม แคทลียาควีนสิริกิติ์นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ ไทยชนะอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ไปไหนก็ใส่หน้ากากนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เที่ยวสงกรานต์ ปลอดภัยด้วยตัวเราเองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ thank you for watching please come again bye จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย